ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ วันนี้ก็ลองเอา รอกที่ ครอบคลุมจักรวาลนะครับ ตัวนี้เป็นชิมาโน่เออร์นอสนะครับ มา ให้นานา พิจารณาดูครับ ผมใส่กับคันเป็นคัน Interline นะครับ เป็น คัน Interline ของชิมาโน่ ลักษณะของมันก็ พอดีเลยนะครับ match กับคันที่ ตีหน้าดินก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรอก ขนาดไซส์ เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ spool ลึกสามารถที่จะเอาไป เล่นหน้าดินได้นะครับ และมันสามารถที่จะไปตีสปิวก็ได้ ตก ตี กบยางกบ เออตีหนอนตีอะไรตีปลาช่อนปลาชะโดปลากระพง รอกตัวนี้สามารถครอบคลุมงาน เลยนะครับ ซื้อทีเดียวผมว่าตัวนี้คุ้มคุ้มเลยล่ะอ่า เนี่ยครับคุ้มมากตัวนี้นี่ นุ่มลื่นเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมได้ปรับลดราคาลงมาแล้วนะ เพราะว่ามันอยู่นานแล้วมันอยู่นาน เพราะว่ามันราคามันสูงไปหรือว่า มันไม่มีคนเห็นโพสต์ ผมก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจนะครับ ไม่ไม่แน่ใจผมก็เลยเอามาเออเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอดูมั่งเผื่อมันจะโดนปิดกั้นการมองเห็น อ่านี่ครับ อ่า นะนะที่สนใจนะครับรอกตัวนี้เป็นชิมาโน่ เออร์นอต เอ็กซ์ ที นะครับตระกูล เอ็กซ์ ที นี่สุดตารางแล้วนะครับ ได้ความนุ่มลื่นเบานะครับ เอ็กซ์ ที นี่ครับ ก็เอามาให้นะนะพิจารณากันอีกสักหนึ่งทางเลือก เพราะว่ามันอยู่นานแล้วผมว่ากระทู้ไอตัวโพสต์อ่ะมันน่าจะโดนปิดการมองเห็นแล้วมันไม่มีใคร เข้ามาเอ่อ เข้ามานั่นกับไอ้นั้นเท่าไหร่นะครับ ผมดูใน ในการรายงานในกราฟแล้วรู้สึกว่าโพสต์นี้จะ เอ่อไม่มีการมีส่วนร่วมของ ของผู้ชมเท่าไหร่ก็เลยบอกมันน่าจะมีอะไรที่ผิดพลาดแล้วล่ะ ก็เลยเอามาทำคลิปให้นานะดูว่า เออ ลองเปลี่ยนการ เปลี่ยนการเอ่อ นำเสนอดูมั่งว่ามาปั่นๆมา <laughs> มัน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 หลายโพสแล้วมัน เอ ไอ มันน่าจะจับว่าเป็นเป็นโพสต์ขยะไปแล้ว เพราะรูปแบบการนำเสนอมันเหมือนกันนะครับ ก็เลย เอามา ก็ลองยังคิดไม่ออกว่าจะเสนอแนวทางไหนก็เลย เออ เอามาลองใส่คันให้นะนะดูมั่งเอา เอ ไอ มันจะได้มองมองว่าเป็น <laughs> คลิป อะไรนะ การ create คลิปใหม่ๆ นี่ครับมันมันนุ่มลื่นเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ทุกระบบเลยนะนี่ หน้ารอกเอยแข็งแรงเบรกนี่ไม่ต้องกลัวครับ เสียงเสริงนี่เบรก เลื่อนลั่นได้ยินแน่นอนครับ ถ้าเอาไปตีหน้าดินนี่รับรองได้ยินเสียงแน่นอนครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกครับกับ ชิมาโน่ Ernos ตัวนี้ครับ ฝากไว้ครับ